วัสดีครับวันนี้ป้าเมียมากินอาหารนอกบ้านนะมาถึงฟิตดาวคาเฟ่ซึ่งงานนคร
มากินข้าวกันที่ฟิตดาวคาเฟ่
เอ็นเหลวน้ำไรไรค่ะ น่ากินทุกอย่างเลยค่ะนั้นฟินดาว
ที่ไหนคะ
ฟินดาวคาเฟ่วันนี้เฮียหลีมาก็แตกเลือดก่อนเลยนะครับหิวหิวนี่อาหารที่เราสั่ง นี่ยำจะเป็นอาหารอีสานหมดเลยแต่อาหารมุสลิม อาหารฮาลาลทั้งร้านเลยครับ
มึงอย่ากดเม็ดไอ้เหี้ย
ดังกึดกึดกึดไหม
อืม
คือน้ำลายตาย
อืม กดๆเลยมึงเลย
โอ้ยไหนเหี้ยนะ
จุมจีผู้เด็กจับจังก็ไปเลยเต็มงานไหนงานไหน
ซดจากเรือไอ้เหี้ยเออ
อืม หวานเหนือหวานนะ
มาเลยยางนาร้อยหนาเลยอยู่ต่อซี แหล่เดียว
มันกินเราเหนื่อย
สุดยอด
เออแช่ตาย
น้ำลายใจเลยนะ
แช่ตายของ
น้ำจิ้มร้อยอย่าง
น้ำจิ้มเจียวน้ำจิ้มลาวสูตรเขาเลยสูตรเขาเลยนะ
จิ้มเจลจิ้มเจล
ทุกอย่างเลยร้อยร้อยชุดเลยตั้งเม็ดนี้ตั้งโตเห็นอยู่นี่นะ1,338
มาลาไม่ได้แต่จะ
บาท
รวมน้ำเลยนะ
ร่วมน้ำดื่มเม็ดเลยนะ
มาแล้วผมจะไม่รีรอ ยับก่อนเลย ยับไปยับมายับเอาลิ้นเองแล้ว นี่มะม่วง นี่นั่งรอฟิลเดี๋ยวเราไปดูสวนน้ำกันครับ นี่ก็จะเป็นห้องพักนะครับพูลวิลล่า มีทั้งพูลวิลล่า มีทั้งห้องพักเดี่ยว
น้อง รถน้ำตัวกี่ท้องก็กี่บาท
150 บาท
ฮะ
150 บาทค่ะบ้าง
อ๋อ150 บาทเล่น
มัน
เล่นทั้งวันเลยเหรอ
เล่นทั้งวันไปเลยยังอีกเที่ยวต่อไหนก็คือยึดต่อไหนก็คือต่อนั้น
อ๋อแล้วถึงเด็กจำกัด ใหญ่สูงไหนต่างเลย
มาได้แต่ว่าตัวสาวเต้นไม่ปือแต่ว่ายัยตะกี้เลยก็คือช่องควบได้ปะเนี่ยคือต้องใจเลยแต่ผู้ใหญ่ก็เล่นได้บ้างก็เล่นได้อันนั้นบางลงก็ได้นั่นเล่นถ้าพี่บางลงบางมีลงจะไม่ป้าลงมาเล่นได้เลย
อ๋อ อ๋อนี่เล่นได้เหรอ อ๋อ
นู่นเล่นกับลูกใช่ไหมนู่นเล่นลูกมาเลยปานันเลย150แต่ถ้าผู้ใหญ่แต่ว่าไม่ได้เล่น50
อ๋อ
บาทแต่เราให้หนักของหนึ่ง
เออ
คนป้าวะเนาะคนป้าวะ50 บาทแต่ถ้าว่าบางผักถ้าบางผักก็คือว่าบางไม่ต้องจ่ายค่าตัวน้ำฟรี
เออ
ผู้เตกเลยเนาะ
สวนน้ำคนละ150เล่นไปเลย เล่นจนปากเขียวปากซีดไปเลย มากี่คน คนละ150เท่านั้น เด็กไม่ต้องกลัวจมน้ำนะครับ เรามีสตาฟคอยดูอยู่ตลอด มาที่นี่ครบจบในที่เดียว ที่พักก็ติดริมทะเลผมบอกเลยว่าคนแน่นทุกวันเลยครับ พาเด็กพากิ๊กพาแฟนหรือจะมาแบบครอบครัว ผมให้10เต็ม10ที่นี่ที่เดียวในจังหวัดสงขลาสิงหนคร วัดควนขนุน ฟิตดาวคาเฟ่ มีทั้ง banana boat เจ็ตสกี เจ็ตสกี 15 นาทีแค่ 559 บาทเอง มาเป็นกลุ่มก็ได้เล่น banana boat หรือถ้าไม่มีใครคบก็มาคนเดียว แต่สำหรับผมชอบมาคนเดียวเพราะไม่มีใครครบ
ใครที่จะมาฟิลดาวคาเฟ่นะคะ banana boat ATV มีครบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วที่สำคัญแพเปียกตอนนี้คือแบบดังมากนะคะ คนละ 69 บาทเท่านั้นนะมา 10 คนขึ้นไปนะคะ อยู่ไม่ไกลด้วยนะลูกค้าจ๋าเป็นวิวเกาะหนูเกาะแมวด้วยนะ สงขลาบอกเลยทะเลสวยไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยนะคะ มากันได้ลูกค้าจ๋าฟิลดาวคาเฟ่สิงหนคร วัดขนุนนะคะ